ฮัลโหลอ้าย
สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้ากุคน มาปะกันแหมแล้ว วันนี้พามาเก็บเอ่อตำแยตำแยเจ้า สาจะเอาไปมัก เป็นน้ำมักเจ้า ไว้เอ่อรดผัก เก็บเลยเจ้า
Oh, kein Messer mitgenommen.
เก็บตำแยเจ้า นี่ เอาไปเอ่อหมัก เป็นน้ำมักเจ้า งามขนาด เอาถุงมือมาข้างเดียวเจ้า คือสาเก็บคนเดียว อันนี้ข้าวเจ้า Kann man essen?
Ich denke, äh, Brennnesseln, die sind auch Kräuter. Kann man auch essen.
Also, ja.
Kochen, kochen und dann, glaube ich, essen.
กินได้เหมือนกันเจ้า สาบอกว่าคนก็กินได้เอาไปลวก เต็มไปหมดเลยเจ้า
Durch die Handschuhe durch. Das ist eine andere Sorte hier drüben, oder?
Hm?
Ein bisschen andere Sorte, oder? Würde ich auch mitnehmen. Oh, durch die Handschuhe. Stechen nicht.
ขนาดใส่ถุงมือยังโดนน่ะเจ้า ดอกแคฝรั่งเจ้า นู่น แต่ยังน้อยอยู่เจ้า ยังเก็บบ่ได้ เดี๋ยวถ้าดอกพอดีเก็บ เดี๋ยวปู่จะพามาเก็บเจ้า ตำแย เนี่ยให้ ขอบคุณเน้อเจ้า ขอบคุณกู้ผู้กู้คนตี้ติดตาม ตี้เข้ามารับชม ขอบคุณจัดหนักเน้อเจ้า ขอบคุณกู้กำลังใจเลยเจ้า ขอบคุณทั้ง YouTube และเพจ Facebook กู้ผู้กู้คนเน้อเจ้า แวะมาทางนี้เห็น <laughs> วันนี้มีแดดออกเจ้า เนี่ยน้ำมัก <laughs>
Ein bisschen noch und dann können wir zurück. Okay.
ปิกมาบ้านแล้วเจ้า เอามาแจ้น้ำ มัก Wie lang noch?
Muss ungefähr zwei Wochen stehen. Zwei Wochen, dann ist es fertig. Dann können die Brennnesseln raus. Und das Wasser habe ich dann fertig. Die, die Vitamine und die Nährstoffe sind dann im Wasser drin.
สาบอกว่าหมักไว้สองอาทิตย์เจ้า Nur Wasser oder?
Nur mit Wasser. Mhm.
น้ำบดายเจ้า มักกับน้ำบดาย
Jeden Tag einmal ein bisschen umrühren.
ต้องกลนกูวันเจ้า Fertig?
Fertig.
อืม เสร็จแล้วเจ้าทุกคน อืม โอเคเจ้า เดี๋ยวปะกันคลิปหน้าเนอะเจ้า สวัสดีเจ้า